สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์มณีทองครับจากช่อง NJ Story ทุกท่านครับ วันนี้จะมีอะไรมาแชร์เล็กๆ น้อยๆครับ เป็นอะไรที่แบบว้าวมากๆเลยนะทุกคน ต้องถามก่อนว่าปกติทุกท่านรู้จัก bitkub ไหมฮะ bitkub ที่เป็นกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีอ่ะก็คือค่าเงินดิจิตอลใช่ไหม bitkub เนี่ยก็เป็นเว็บเทรดนะกระดานเทรดที่เป็นของคนไทยนะครับอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เข้าแอปเนี้ยมาประมาณสัก 6-7 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ลูน่าแตกไม่รู้ใครตามข่าวบ้างนะฮะ หรือว่า Dogecoin แบบว่าโดนอีลอนมัสถล่มอะไรปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้เข้าเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสเข้าวันนี้เข้าไปดูปรากฏว่ามีสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นครับ แล้ววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับทุกคน แต่ก่อนไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story หรือจะให้กำลังใจกันนะครับ ก็สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือว่า Super Thanks ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ มาครับทุกคนมาดูดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าผมไม่ได้เข้าแอปเนี้ยครับ bitkub เนี่ยมา 6-7 เดือน เนื่องจากว่าพอร์ตแตกนะครับ ตอนนั้นลงทุนไปประมาณสัก 2-3 พันนะ ปรากฏว่า ก็ซื้อเหรียญนะครับ เต็มไปหมดเลย แล้วก็พอมันแตกปุ๊บเราก็เลิกครับ ปิดแอป ลบแอปทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนมือถืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็มีโอกาสเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าอยากจะใช้ก็เรียกกระเป๋าตังค์ดิจิตอลของ bitkub ในการรับเงินบางอย่างนะครับ ก็เลยลองเข้าไปดูปรากฏว่าสิ่งที่เจอครับ เจอสิ่งนี้ครับทุกคน มีเงินอยู่ใน กระเป๋าดิจิตอลออนไลน์ bitkub นะครับ ทั้งหมด 5,452 บาทครับ ผมตกใจมากเลย เพราะว่าไอตอนที่ผมฝากเนี่ย ผมฝากเข้าไปประมาณ 2-3 พันใช่ไหม แล้วก็ซื้อออกไป งั้นเงินที่เหลือที่เป็นเงินบาทอยู่ในกระเป๋าออนไลน์เนี่ย ตอนนั้นน่ะ มันไม่น่าจะเหลืออยู่เกินสัก100 ถึง 200 บาทนะฮะ ก็คิดว่ามันไม่มีนะ เพียงแต่ว่าเราเข้าไปเพื่อจะเอาลิงก์ของตัวดิจิตอลเขาเรียกอะไร asset ตัวนี้ครับที่เป็น wallet เนี่ย เอาไปผูกกับบางอย่างเพื่อจะให้เงินมันเข้ามา ปรากฏว่ากลับไปเจอเซอร์ไพรส์ครับ เจอเงินโผล่มา 5,000 กว่าบาท ทีนี้ผมก็งงครับว่าเงินเนี้ยมันมาจากไหนทุกคนสงสัยไหม ก็เลยไปเปิด history นะครับ ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ตัวแอป bitkub ของผมนะ ปรากฏว่าเจอสิ่งนี้ครับ referral นะครับ หรือว่าการแนะนำครับ referral โปรแกรมครับทุกคนเนี่ย มันเข้ามาเนี่ยทีละ 1 บาท 5 บาท 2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  บาท 0.8 0.5 2.5 เนี่ยมันเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน แล้วปรากฏว่าไอ้รายการเนี่ยผมถัดไปเรื่อยๆนะ ปรากฏว่ามีเป็นร้อยๆหลายๆร้อยรายการเลยที่โผล่เข้ามานะฮะ ในช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมา ทีนี้ผมก็เลยงงหนักเข้าไปใหญ่เลยมันมาจากไหนครับ ก็เลยนั่งพิเคราะห์พิจารณาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าผมนึกขึ้นมาได้ครับ เมื่อสักประมาณเท่าไหร่อ่ะ10 เดือนที่แล้ว10 เดือนที่แล้วนะทุกคน ผมทำคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปสอนนะครับ วิธีการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีผ่าน bitkub ก็คลิปเนี้ยมันเกิดขึ้นจากเพื่อนที่ออฟฟิศตอนนั้นน่ะเราก็เล่นคริปโตเคอเรนซีใช่ไหมมันมีกระแสไงว่าแบบโหราคาขึ้นราคาดีก็เข้าไปเล่นบ้างไปจอยบ้างเล็กๆน้อยๆใช้สัก 2-3 พันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนที่ออฟฟิศบอกว่าเฮ้ยสอนหน่อยผมก็สอนทีละคนสอนทีละคนปรากฏว่าพอมีคนอยากรู้วิธีการซื้อขายมากขึ้นบอกทำเป็นคลิปให้หน่อยจะได้ดูย้อนหลังได้ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับให้กับคนในออฟฟิศเนี่ยได้ดูให้กับเพื่อนๆของผมเนี่ยได้ดูว่าเวลาซื้อจะขายต้องทำยังไงบ้างปรากฏว่าผ่านไป10เดือนทุกคนแล้วก็มียอดวิวเนี่ยอยู่ที่ 3,200 วิวก็ถือว่าไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะแล้วก็เป็นคลิปที่ยาวพอสมควรด้วยแต่ว่ามีคนดูเยอะแล้วผมก็ไปเปิดดูครับในคำอธิบายคลิปนี้ปรากฏว่าผมลืมไปแล้วนะผมใส่ลิงก์แนะนำเข้าไปด้วยครับทุกคนแสดงว่ามีคนที่ดูนะครับดูคลิปของผมเนี่ยแล้วก็กดปุ่มนะกดปุ่มกดลิงก์นะเพื่อเข้าสู่ bitkub แล้วก็ทำตามขั้นตอนต่างๆแล้วทำให้ผมได้เงินจาก Referral Program นั่นเองโอ้โหอันนี้แบบเซอร์ไพรส์แบบงงมากไม่ได้คาดหวังนะตอนที่ทำคลิปนี้ว่าจะมีคนกดแล้วก็ลืมไปแล้วว่าใส่ลิงก์ Referral ไปนะครับแต่ว่าทำเพื่อให้คนที่แบบเพื่อนๆเราเนี่ยได้ดูเขาจะได้แบบทบทวนได้ไม่ต้องถามเราตลอดเวลาอะไรอย่างนั้นนะทุกคน ทีนี้มันรู้จักกับ Referral Program กันเล็กๆน้อยๆดีกว่านะครับ โปรแกรมแนะนำเพื่อนของ bitkub เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับเงินคืนถึง 20% โอ้ 20% มาจากไหนล่ะอย่างแรกเลยนะครับวิธีการก็คือเอาลิงก์ของเราที่อยู่ในแอป bitkub นะลิงก์นี้นะปุ๊บเอาไปส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนสมัครนะครับตรงนี้ยังไม่ได้เงินนะทุกคนแต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนนะครับที่เพื่อนของเราเนี่ยนะที่เพื่อนของเราเนี่ย มีการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม bitkub ซื้อขายมันจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นเราจะได้ 20% ของค่าธรรมเนียมอันนั้นนั่นหมายความว่าถ้ามีคนหนึ่งคนเข้ามาสมัครแล้วก็ซื้อขายอยู่ตลอดเวลาผมก็จะได้เงิน 20% อยู่ตลอดเวลานั่นเองอันนี้แบบตกใจมากเลย กลายเป็นว่า user ที่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์ referral ของผมเนี่ย ทำให้ผมมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องแบบงงงงวยงวยไม่ได้คิดนะอันนี้แบบบอกจริงๆเลยไม่ได้คิดว่าจะได้เงินด้วยนะครับแล้วก็แบบตกใจมันเยอะมากเลยนะจริงก็ไม่ถึงกับเยอะมากหรอกแต่ว่ามันก็ 5,000 นี่ก็ไม่น้อยนะทุกคนเนาะ ดังนั้นก็ มาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะทุกคนทีนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับว่าเอ๊ะไอ้ลิงก์เนี้ยมันเอาจากไหนแล้วทำยังไงถึงจะได้อย่างแรกเลยสิ่งที่ต้องทำก็คือดาวน์โหลด bitkub ก่อนถ้าเกิดใครยังไม่มี bitkub นะก็ไปโหลด bitkub มาก่อนก็ bitkub เนี่ยเป็นบริษัทที่ได้รับการรับรองจากกลต.นะดังนั้นก็เลยมีความมั่นคงแล้วก็ไว้วางใจได้ ไม่คิดว่าเขาจะปิดแล้วก็หนีอันนี้ความคิดส่วนตัวนะมันมีโอกาสเพราะในอดีตเคยมีกระดานเทรดของไทยเนี่ยที่อยู่ดีก็ปิดตัวลงแล้วก็หนีออกไปต่างประเทศก็มีนะครับแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นของเจ้าไหนแต่ bitkub เนี่ยก็อยู่มาหลายปีแล้วแล้วก็เป็นยูนิคอร์นนะถึงหรือยังไม่มั่นใจแต่คิดว่าเป็นยูนิคอร์นตัวหนึ่งของประเทศไทยเลยนะทุกคน มีความมั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วกันพูดแบบนี้จะดีกว่านะครับอ้าวต่อสมัคร ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมสมัครยืนยันตัวตนนะครับให้ส่งเอกสารบัตรประชาชนนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำยืนยัน2ขั้นตอนต่างๆให้เรียบร้อยนะทุกคนจากนั้นครับเราก็มาหาที่หน้าแรกนะคำว่าชวนเพื่อนปุ่มนี้เลยครับไอ้ปุ่มนี้แหละทำให้เราได้เงินนะทุกคนจากปุ่มนี้กดเสร็จแล้วก็จะมี pop-up แบบนี้โผล่ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะ copy link นะครับคือลิงก์อ่ะคือลิงก์นี้นะ ลิงก์นี้นะเนี่ยไอ้ตัวเลขเนี่ย970839เนี่ยทำให้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าเงินของผมนะครับก็กด copy ตรงนี้แล้วก็เอาส่งต่อให้เพื่อนสมัครนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติมีคนมาสมัครจากลิงก์ของเราเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นในกรณีที่คนที่สมัครยืนยันตัวตนผ่านแล้วก็มีการซื้อขายบนกระดาน bitkub นั่นเองนะซึ่งลิงก์นี้ไม่ใช่ลิงก์นี้ดิคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ด้วยนะครับใครยังไม่สมัครก็สามารถใช้ลิงก์ของผมเนี่ยในการสมัครได้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันนั่นเองนะทุกคน ทีนี้ถ้าสมมุติอยากจะมีช่องทางการแชร์ลิงก์ไปทางไหนได้บ้างก็บอกเลยว่าได้ทุกแพลตฟอร์มครับไม่ว่าจะเป็นผ่านFacebook Page Facebook ส่วนตัว Facebook Group อะไรต่างๆ Line นะครับส่งไปตามกลุ่ม Line ต่างๆหรือว่า Line Boom นะก็แปะเอาไว้ที่โพสต์ของ Line นะครับ Twitter TikTok YouTube อย่างผมเนี่ยก็ทำผ่านช่อง YouTube ใช่ไหมฮะแล้วก็เอาลิงก์แปะเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปอะไรแบบนี้นะครับทุกคนโอเคก็คิดว่าน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับเนื้อหาแล้วก็ประสบการณ์แล้วก็ความตกใจที่เจอในวันนี้ที่อยากมาเล่าอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เผื่อจะเป็นไอเดียหรือว่าทำให้บางคนได้ฟังแล้วก็แบบปิ้งปังปิ้งปังอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะหาช่องทางเพิ่มเติมนะครับเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคนมีอะไรพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแล้วก็ถ้าจะดีกว่านั้นอย่าลืมนะครับ support เรากดขอบคุณหรือว่า Super Thanks นะครับให้กับเราได้นะเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ